คุณพูดว่า <laughs> โอเค ผมพูดว่า love คุณพูดว่า face นะ โอเคไหม พร้อมกันนะครับ กางเกงแน่นมาก อ่ะ มา หนึ่ง สอง สาม love ทีนี้ชื่อเต็ม ทีนี้ชื่อเต็ม Love Fest Thailand Music on the Hill เหมือนเดิม เหมือนเดิม พวกคุณไม่ต้องคิดมาก ผมพูดคำว่า love แล้วคุณพูดที่เหลือกันเอาเอง ผิดได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนบนเวทีผิดอะซวย คุณนึกภาพไหม เอาคนข้างล่างแล้วกัน ปล่อยผมทวนให้อีกทีนะ Love แล้วพวกคุณพูดว่า Fest Thailand Music on the Hill อ่ะ ลองกระเสือกกระสนกันดูเนี่ย งานผมมันยากประมาณนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม Love
Fest Thailand Music on the Hill
แล้วพวกคุณทำได้ดีมาก เก่งมาก เก่งมาก แล้วนี่เรามีวิดีโอด้วยเหรอฮะ อันนี้เราถ่ายต่อแล้วฮะ ผมพูดคำว่าหอย คุณพูดคำว่าทอดนะ โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม หอย
ทอด
ผมพูดคำว่าฝน คุณพูดว่ามึงก็ตกบ่อยเกิน เอางี้ไหม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ฝน
มึงก็ตกบ่อยเกิน
ขอบคุณที่ไร้สาระไปด้วยกันครับ ส่งเสียงตัวเองดังเลย ขอบคุณมาก